เกมเกลือนะ อืม มาดูกัน โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม ไลน์เรนเจอร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ปั้น ไอ ดี สายฟรี อี พี หนึ่ง นะครับผมนะ ก็เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือ ผมอยากได้กินโทคินั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ มีอยู่ สามร้อย บีนะครับนะ แล้วก็ ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี สายฟรีทั้งหมดนะครับ จะไม่มีการ เติมแม้แต่บาทเดียวนะ มาก่อนอื่นเลยนี่ มันคันไม้คันมือว่ะ อยากจะเปิด สามร้อย บี จริงๆนะ คือตัวนี้ผมอยากได้กินมากนะ เพราะว่าไม่มีตัวยืนเลย นะครับนะ ตอนนี้ สามร้อย เพชรพอดี ไม่ลำรีรอช้าอะไรทั้งนั้นนะ เปิดเลย เรามาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า หวังว่าคงจะไม่เกลือนะ แต่ยังบอกเกมนี้เกมเกลือนะ อืม เรามาดูกัน ปื๊บ อืม ได้กลิ่นนะ กลิ่นนะ ได้กลิ่นเค็มๆละ ได้กลิ่นแล้ว อื้อหือ ไม่ต้องสืบนะครับ ตู้นี้ไม่ต้องสืบ ไปเลย แบบไม่รีรอนะ โอ้ เกลือนะครับ โอเค เกลือไป เดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อ ไปเล่นให้มันถึงด่าน สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ ด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เพื่อที่จะได้รับอีก สามร้อย บี เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ได้ สามร้อย บี เลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เพิ่มเป็นการเสียเวลา ไปเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ ดันด่านมาจนถึงด่านที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว ก็ เราจะทำการไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับนะ ตอนนี้ผมมีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ มีตั๋วกาชาทั้งหมด หกสิบสาม ใบ นะ เราก็จะทำการเปิดด้วยตั๋วก่อน อยากให้ตั๋วออกนะ ถ้าตั๋วออกผมก็จะเอาเพชรที่เหลือนะไปเปิด เกียร์ต่อเลย มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จะไม่พูดเยอะนะครับ ผมจะไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ กดกดเปิดเปิดไปเลยนะครับ ได้ก็คือได้นะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ง่ายๆเลย ก็เรื่อยๆ อืม นาลีตู้แป๊บนึงแล้วกันนะ นาลีกัน รู้สึกว่ามันจะ ออกเจ็ดดาวเยอะเกินไป มา เหลืออีกอยู่ สี่สิบ ตัว จัดไปครับ เจ็ดดาวออกรัวมาก อ่า เหมือน เหมือนจะได้กลิ่น กลิ่นเค็มๆอีกแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เรามีเพชรอยู่ พันสาม เราไม่ต้องกลัว โอ้โห อืม มันจะต้องใช้สูตรไหม ต้องใช้สูตรไหม กดยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นเขา อืม ไม่จำเป็นนะครับ กดไปเลย โอ้โห เจ็ดดาวออกยังบ่อย เอาใหม่ <laughs> เอาดี เจ็ดดาวออกบ่อยมากนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอรีแป๊บนึง มันจะเกินไปแล้วนะ ใช่ไหม โอ้โห ลูกเสือเมอรี่นะ อีกสองครั้งนะครับ อีกสองครั้ง ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้จริงๆนะ แบบเปิดเพชรแล้วก็ไม่ได้ผมก็จะไปดัน ดันป้ายนะครับ ขึ้นเวลให้เวลเยอะๆนะครับ ได้เพชรเยอะๆ แล้วก็ค่อยมาสุ่มต่อนะครับ จะทำยังไงก็ได้นะ จนกว่าจะได้ อืม ตอนนี้ก็ใช้ตั๋วรอบสุดท้ายแล้ว <coughs> ข้ามเลยแล้วกัน อืม มา ต่อไปก็จะเป็นใช้รูบี้นะครับ ผมต้องการกินทามะนะครับ แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ตัวอื่นไม่สนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ สามร้อย รูบี้แรกกัน จะเป็นยังไง กดข้ามเลยแล้วกัน แวมไพร์เจมนะ มีทรงนะ มีทรงว่าจะเกลือนะ รอบนี้ ไปต่อครับ ลูกเสือเมอรี่มาอีกแล้ว มีแววว่าตู้นี้ยังไงก็เกลือนะครับ ข้ามเลยแล้วกัน โอเค ทำใจแป๊บนึงนะ เก็บมานานอยู่นะ กว่าจะถึงด่าน ร้อยห้าสิบ อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า อันนี้ถือว่าเป็นสูตรแล้วกัน เมื่อกี้บอกว่าจะไม่ใช้สูตรนะ ขอเปลี่ยนเป็นใช้สูตรนิดนึงว่าจะดีจริงหรือเปล่า ถ้าใช้สูตรแล้วไม่ได้ก็ไม่ใช้แล้วนะ อืม มีแววว่า ว่าถ้าหมดพันบี้นี่ก็น่าจะไม่ได้ นี่ก็มีแววว่าจะพอแล้วนะ อื้อหือ ตัวตลก โอ้ อื้อหือ ไซมอนนะ เห็นเขาบอกว่าถ้ามีไซมอนมานี่ก็คือเกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า โอ้โห ไม้ ทหารยามไม้ ไม่ต้องสืบนะครับ สุ่มได้อีกสองครั้งนะ สุ่มได้อีกสองครั้ง ไป รอบนี้ไม่ได้ผมว่าผมไปเปิดเกียร์ก่อนดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าเกียร์น่าจะยังจำเป็นกับรหัสนี้อยู่ มาไหม อื้อหือ อมยิ้มของกะโหลก เจ็ดดาวออกมานี่ มีทรงว่าจะเกลือมากเลยนะ โอ้โห ตัวอย่างเก่า อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ซ้ำอีก โอ้โห จบเลย เอาไงต่อดี อีกสองร้อยบี้ เปิดเกียร์แล้วกันนะครับนะ เปิดเกียร์ดีกว่า ต้องการเกียร์จริงๆนะ อีกสองรอบไว้เปิดเกียร์แล้วกัน ไม่ไหวครับ แบบนี้น่าจะคุยกันยาก โอเค โห โห ข้ามไปเลยแล้วกัน เกียร์ไม่น่าจะมีอะไร เกียร์ยังเกลือนะ <coughs> ไปกันต่อ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เกม เดี๋ยวนะเกม เฮ้ย เอาดี เกินไปนะ โอเค ก็สำหรับรหัสนี้ก็ พันสาม กับ หกสิบ กว่าตัวก็เกลือนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อุปกรณ์นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็เป็นครีมอันนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ใส่ให้ลูเดียสของเรานั่นเอง โอเค ขออัปเกรดก่อนใส่ไปเลยแล้วกัน อัปเกรดไปเลย ชึบชึบ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็อัพมาแค่จนถึงได้แค่เวลสองนะครับ อ่า ก็จะได้มาประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าจะสุ่มอีกต่อดีไหม อยากได้ลดแร่มากเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าแร่หนักมากนะ พันห้า โอเคนะ ผมก็สำหรับ อี พี นี้นะ สำหรับรหัสสายฟรีอันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าเกลือเหลือเกินนะ ขออนุญาตไปฟาร์มหลังไมค์เก็บเพชรเก็บตั๋วอะไรสักนิดนึงก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม บ๊ายบาย